สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แม่จะมาดูดวงของชาวราศีธาตุลม ชาวราศีธาตุลม มิถุนตุลกุม ปาครึ่งเดือนหลัง เริ่มจากวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 1 สิงหาคมเนาะ ว่าจะเป็นยังไงมั่ง อันนี้เราดูโดยภาพรวมเนาะไม่ได้ดูของผู้หนึ่งผู้ใด จะตรงมั่งไม่ตรงมั่งพลังงาน อาจจะตรงหรือของใครหรือไม่ใช่ อันไหนที่ดีเราก็รับไว้ไหนที่ไม่ดีเราก็วางเอาไว้เนาะโดยภาพรวมๆเป็นแนวทางดูเป็นแนวทางเนาะ ว่าเดี๋ยวอาจารย์แม่ขอหยิบไพ่ ของชาวราศีธาตุลมว่าจะได้อะไรบ้าง ได้ไพ่คนเก่งค่ะ ได้ไพ่เมเชียนไพ่คนเก่ง ชาวราศีธาตุลมได้ถือว่าเก่ง ได้ไพ่เมเชียนไพ่ครู ไพ่ครูบาอาจารย์คนนี้เก่งทุกด้านเก่งทุกด้าน เขาบอกอะไรนะเรียนรู้ได้ไวไม่เคยทำสมมติว่างานอะไรเนี้ยไม่เคยทำแต่สามารถที่เขาทำได้ เรียกว่าคนที่เก่งทุกด้าน แต่เขาบอกว่าให้ใจเย็นๆหน่อยเนาะ ให้ใจเย็นๆทำอะไรให้ใจเย็นๆไพ่ตึกหอคอยตกไพ่หอคอยที่เขาบอกให้ใจเย็นๆทำอะไรให้ระมัดระวังอย่าใจร้อน แต่ไพ่แบบนี้บอกจะดีสำหรับคนที่เป็น แพทย์หมอหรือพวกก่อสร้างอะไรพวกนี้จะดี การเงินรายรับรายจ่ายเขาบอกคนนี้รู้จักประหยัดเพราะไพ่สี่เหรียญไพ่สี่เหรียญคือ รู้ค่าของเงินเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออมรายรับรายจ่ายดีไหมคนนี้เก็บเงินเก่ง รู้จักเก็บเงิน หาเงินเก่งก็ยังเก็บเงินเก่งอีก เป็นคนน่ารักค่ะอยู่ในเขาบอกสหชาติสังคมเพื่อนเยอะเพื่อนน่ารักเพื่อนน่ารักหกถ้วยจะเป็นเพื่อนเก่าๆเพื่อนอะไรก็ยังคุยกันอยู่เป็นเพื่อนที่ดี ตำแหน่งบ้านเขาบอกได้ไพ่จัดเมนต์ที่บ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ให้ สวดมนต์ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีคนเนี้ยเขาบอกว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรม แต่ช่วงนี้อาจจะยังไปไหนไม่ได้ก็ให้อยู่บ้านปฏิบัติอยู่ที่บ้านสวดมนต์อยู่ที่บ้าน ไพ่เจนมันคือการสวดมนต์ปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามา เนาะ ลูกหลานเป็นไงลูกหลานได้ไพ่ราชาราชาราชาไม้ลูกหลานบริวารเรามาเป็นคนเก่งลูกหลานคนนี้เป็นคนเก่ง ทำอะไรก็จะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเป็นคนเก่งอันนี้พวกไม่ต้องสอนอะไรมากเลย เนาะ ปัญหาอุปสรรคได้ไพ่ชาริออต อันนี้ว่าขับรถขับรายานพาหนะให้ก็ระมัดระวังหน่อย แต่ คนนี้เขาทำอะไรเขารอบคอบอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่ได้เป็นภาพอะไรที่มันจะน่ากลัวคนนี้เขาเป็นคนที่มีเครดิต Chariot คือไพ่เครดิต เป็นคนที่ทำแล้วและมีเครดิตเนาะเครดิตดี ปัตตานีหุ้นส่วนเขาได้ไพ่อะไรความรักได้ไพ่ราชินีถ้วย เอาอกเอาใจดูแลกันดีนะ คู่ครองเขาจะดูแลเอาใจใส่ดีเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคนใจดี สุขภาพโดยรวมแข็งแรงกินอิ่มนอนหลับเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญถือว่ากินอิ่มนอนหลับ มีโชคลาภด้วยนะเขาบอกมีโชคลาภ มีโชคลาภจากอะไร มีโชคลาภเกี่ยวกับยานพาหนะ <coughs> เพราะไพ่ลาภะลาภผลประโยชน์จะได้ไพ่ ตำแหน่งลาภผลจะได้ไพ่ อัศวินเหรียญ ยานพาหนะโชคลาภจากยานพาหนะจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเกี่ยวกับยานพาหนะได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนเราดีไหมเห็นเราเป็นคนเก่งมีความมุ่งมั่นก็ให้ความสนับสนุนเราดี เป็นคนมีความสามารถพิเศษได้เงินพิเศษทำอะไรก็จะได้พิเศษอันนี้ให้ไหว้พระสวดมนต์สวดมนต์ภาวนาพระพุทธพระสงฆ์จะดีกับตัวเอง เลขเด่นของคนเกิดวันคนของชาวราศีธาตุลมเลขเด่น4618 4618เนาะ ให้ระวังอะไร ให้ระวังอะไรเขาบอกให้ระวังเรื่องอารมณ์ความใจร้อน นะทำอะไรให้มีสติให้ระวังเรื่องอารมณ์ความใจร้อน ถือว่าอย่างอื่นก็ดีอยู่นะอย่างอื่นดีอยู่ การงานของคนนี้เป็นไง ถ้าเขาบอกว่า ถ้าจะดีสำหรับเพราะว่านี้ไพ่สิบดาบคือดีสำหรับ คนที่ทำงานโรงพยาบาลทำงานเป็นพวกแพทย์พยาบาลได้ แต่ถ้าไพ่ออกมาโดยรวมแบบนี้เขาบอกว่าให้แก้เคล็ดหน่อยด้วยการทำบุญ โรงพยาบาลนะให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ซื้อเครื่องมือแพทย์ หรือทำบุญเกี่ยวกับการคือเกี่ยวโรงพยาบาลนั่นแหละ หยอดตู้หยอดเงินทำบุญที่โรงพยาบาลนะเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรง โดยภาพรวมๆแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็ถือว่าดีเนาะ ก็ยังมีความโชคดีเงินก็เป็นเงินที่เงินเด่นนะได้หนึ่งเหรียญก็ถือว่าเป็นเงินเป็นเด่นน่ะ เพราะว่าไพ่เมเชียนนี่ไม่ต้องพูดเลยมากหรอกคนนี้เขาเก่งอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเก่งทุกด้าน นะไพ่ปาฏิหาริย์ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีธาตุลมแค่นี้เนาะ นะแล้ว โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะมีความสุขนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามของอาจารย์แม่ด้วยนะคะ